เอารถ ลงเรือ เพื่อไป เกาะสมุย ส่งมอบ ให้กับบังซีด ลูกค้าที่น่ารักของเรา สวัสดีครับวันนี้ผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ และ พี แอล นะครับก็เริ่มออกเดินทางจากสุราษฎร์ธานีกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยนะครับฟ้าก็ยังมืดตึบเลยนะครับเราก็ค่อยๆขับกันมาเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วจุดหมายปลายทางสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือไปส่งรถให้กับบังซีดที่เกาะสมุยนะครับแต่ด้วยความจำเป็น เอ่อเรามีส่งรถที่นครก่อนในรอบเช้านะครับรถคันนี้ mazda สาม เป็นรถของบังซีดนะครับที่วันนี้จะออกรถกับเรานะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนเพื่อส่งมอบรถอีกคันหนึ่งก่อนนะครับหลังจากที่ส่งมอบรถคันแรกในช่วงเช้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็ตีรถกลับจากนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อมาลงเรือข้ามไปเกาะสมุยตามที่นัดกับบังซีดไว้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ได้บอกบังซีดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับบังซีดก็เลยบอกว่าเอาเลยถือเป็นการ test รถไปในตัวด้วย ก็กลายเป็นว่าเราได้ test รถก่อนที่จะส่งมอบให้บังซีดทั้งหมดสามร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับและในที่สุดครับเราก็มาถึงท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะสมุยแต่เราต้องเอารถฝากไว้ที่ท่าเรือหนึ่งคันครับ นี่รับบัตรตรงนี้นะครับไม้กั้นก็จะเปิดแล้วเราก็เข้าไปทีนี้ เราก็หาที่จอดได้ตามอัธยาศัย ฝากรถเรียบร้อยนะครับก็ไปลงเรือกัน ตอนนี้เราก็รอขึ้นเรือนะครับค่าเรือเนี่ยไปเกาะสมุยถ้าคนข้ามนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งคนนะถ้าคนข้ามอย่างเดียวไม่ได้เอารถข้ามนะครับก็อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอเคเดี๋ยวเราได้เรือเที่ยวบ่ายโมงตอนนี้เขาก็เริ่มเข้ากันแล้วผมให้เขาเข้ากันก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปก็ได้นะ
โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปเกาะสมุยกับเรือเที่ยวเวลา สิบสามนาฬิกา
หลังจากที่เราเอารถหนึ่งคันฝากไว้ที่ท่าเรือเพื่อเดินทางในขากลับนะครับเราก็เอารถที่จะต้องไปส่งมอบบังซีดเนี่ยขึ้นเรือแล้วก็ ออกเดินทางต่อไปเกาะสมุยนะครับ นี่คันนี้พี่แอลขับมาโอ้สบายแค่ไหน ดูเอาครับรถที่เราจะไปส่งมอบสบายแค่ไหนสบายจน หลับเลยอะเออเออมันมีเกาด้วยเกาด้วยเออนะพี่เอ็มก็ง่วงนะไม่ใช่ไม่ง่วงนะครับหลังจากนั้นครับเราก็ใช้เวลาอยู่บนเรือประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับพี่แอลตื่นมาก็หิวก็เดินมาหาอะไรกินสักนิดหนึ่งบนเรือซีทรานเขาก็จะมีของกินเป็นมินิมาร์ทให้ด้วยนะครับหลังจากที่เรากินอะไรกันเสร็จนะครับก็ถึงฝั่งเกาะสมุยพอดีนะครับลงมาเสร็จปุ๊บก็ได้ขึ้น มาที่เกาะเลยนะครับ เวลาพอดีพอเหมาะพอเจาะนะครับ นอนหลับพักสายตากินท้องอิ่มเรียบร้อยถึงเกาะพอดีครับ ก็เลี้ยวซ้ายออกมาสักนิดหนึ่งก็จะเป็นถนนเลียบชายหาดนะครับ แล้วเราก็นัดเจอกับบังซีดที่ร้านกาแฟนะครับ ใกล้ๆกับท่าเรือเลย ต้องขอบคุณบังซีดด้วยอุตส่าห์เดินทางออกมารับที่ท่าเรือนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็อธิบายเรื่องเอกสารนะครับ แล้วก็ตัวรถให้กับบังซีดแล้วก็ทำพิธีส่งมอบสมบูรณ์เรียบร้อยด้วยดีนะครับ ขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่มีความสุข ความเป็นสิริมงคล และความดีงามทั้งหลายมาให้กับบังซีดนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้เราได้มาบริการนะครับ แล้วก็ขอบคุณบังซีดด้วยที่ขับรถมาส่งเราที่ท่าเรือนะครับ ลูกพ่อ มาอยู่กับบังช่วยบังทำมาหากินนะลูก และแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับนะครับ ก็เดินทางกลับโดยเรือเฟอร์รี่เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวไปเอารถที่เราฝากไว้ฝั่งดอนสักนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามชมจนจบคลิป